พันตำรวจเอก ผู้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจสันติบาล พินิจดูแผนที่แผ่นใหญ่บนฝาห้องทำงานของเขา แล้วถอนใจดังๆอย่างเผลอตัว แผนที่แผ่นนั้นเป็นแผนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย บนแผนที่มีเข็มหมุดปักอยู่ละเกะละกะ หัวเข็มหมุดมีสีต่างๆกัน แต่ละสีบอกสถานการณ์อย่างหนึ่ง สีเหลืองแสดงถึงอาชญากรรมธรรมดา ที่อาจจะมีการเมืองแอบแฝงอยู่ สีแดงแสดงถึงอาชญากรรมที่ยืนยันได้แล้วว่าเป็นการเมือง ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ หรือกระทำการอันเป็นคอมมิวนิสต์ ที่ทำให้ผู้บังคับการถอนใจนั้น ก็เพราะว่า ท่ามกลางหัวเข็มหมุดสีเหลือง ซึ่งกลาดเกลื่อนไปทั่วแผนที่นั้น เช้าวันนี้ มีเข็มหมุดสีแดงสด ปักอยู่อันหนึ่ง ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลเป็นคนผิวคล้ำ ผอมสูง ตัดผมสั้นเสมอ ใครๆที่พบเขาครั้งแรก มักจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดี เพราะปากของเขามีรอยยิ้มนิดๆอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อมองสูงขึ้นไปถึงตาของเขา ใครๆก็เริ่มไม่แน่ใจ เพราะตาของเขามีแววกล้าว จนดูเกือบจะแสดงความไหลเมตตาปราณี เขาเป็นนักศึกษา เมื่อเรียนจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจแล้ว กรมตำรวจ ส่งเขาไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษ และก็อเมริกา และก็อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน ก่อนกลับเมืองไทย เขาแวะดูงานที่อินเดีย ออสเตรเลีย ฟิลิปปินส์ มาลายู และญี่ปุ่น พอกลับมาถึงเมืองไทย กรมตำรวจก็แต่งตั้งเขาเข้าประจำกองตำรวจสันติบาล เขาเริ่มต้นด้วยตำแหน่งสารวัตร แล้วก็ก้าวหน้ามาเรื่อยๆ จนได้เลื่อนยศเป็นพันตำรวจเอก และตำแหน่งเป็นผู้บังคับการตำรวจสันติบาล เขาเป็นนักอ่าน และด้วยเหตุที่เขาผ่านประเทศอื่นมาหลายประเทศ คนอื่น จึงชอบอนุมานว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องจิปาถะ เกี่ยวกับประเทศเหล่านั้น ทำให้เขาต้องอ่านเรื่องเกี่ยวกับประเทศเหล่านั้น และมีความรู้เกี่ยวกับประเทศนั้นๆกว้างขวางขึ้น แต่ก่อน เขาเคยเถียงคอเป็นเอ็น ว่าเขาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่เมื่อไม่มีใครยอมฟังคำโต้เถียงของเขา เขาก็เหนื่อย และเลยเชื่อไปอย่างแกนๆว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้วย โดยตำแหน่งหน้าที่ เขาต้องศึกษาเรื่องคอมมิวนิสต์อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นผู้หนึ่งในจำนวนน้อย ที่รู้ว่าเมื่อรัฐบาลออกกฎหมายป้องกันคอมมิวนิสต์มา ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และล้มองค์การบังหน้าของคอมมิวนิสต์ เช่น สหอาชีวกรรมการ และสมาคมนักเรียนแห่งประเทศไทย กับจับกุมคุมขังนักการเมือง และนักหนังสือพิมพ์ฝ่ายสายเป็นจำนวนมาก ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันนั้น คอมมิวนิสต์ในเมืองไทย มิได้หยุดงานของตนเลย แต่คงดำเนินงานของตนต่อไปอย่างลับๆหรือใต้ดิน ตัวแทนลับของเขาที่แฝงร่างอยู่ในเรือนจำ ในตำแหน่งผู้คุมบ้าง หรือในฐานะนักโทษบ้าง รายงานให้เขาทราบอยู่ตลอดเวลา ว่า แม้ผู้ที่ถูกคุมขังและต้องโทษ ก็ไม่ได้ยุติการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ผู้ต้องขังหลายคนเปิดโรงเรียนสอนลัทธิมาร์กและเลนินกันอย่างโจ๋งครึ่ม ในความอุปถัมภ์ของเรือนจำนั่นเอง เมื่อมีการพระราชทานอภัยโทษครั้งมโหฬาร ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลรู้ว่า ผู้ต้องขังคอมมิวนิสต์หลายคน จะต้องได้รับการปลดปล่อยด้วย และต้องกลับไปสู่ภาวะเดิม คือความเป็นขบถ และคิดทำลายล้างสังคมอื่นทุกชนิด นอกจากสังคมในฝันของมาร์กและเลนิน เขาวางแผนให้ผู้ต้องขังที่เป็นตัวแทนลับหลายคน ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ เดินทางไปยังภูมิลำเนาของผู้ต้องขังคอมมิวนิสต์ด้วย จากตัวแทนลับเหล่านั้น เขาได้รับรายงานที่แสดงว่า อดีตผู้ต้องขังคอมมิวนิสต์ทั้งหลาย มีการเคลื่อนไหว รวบรวม และก่อตั้งสมัครพรรคพวกของตน ทำนองว่าเพื่อประโยชน์ในทางสังคมหรืออาชีพ ครั้นแล้วสิ่งบอกเหตุอื่นๆก็ตามมา ในหลายจังหวัด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การลักขโมยและปล้นวัวควาย มีมากขึ้น อันที่จริงอาชญากรรมชนิดนั้น นับว่าเป็นธรรมดาสำหรับประเทศกสิกรรม อย่างประเทศไทย แต่ที่ผิดธรรมดานั้นก็คือ สถิติการลักขโมยและปล้นวัวควายในปีนี้ สูงกว่าปีก่อนๆมากมาย นอกจากนั้น ที่ทำให้ผู้บังคับการ ต้องสั่งเจ้าหน้าที่ให้ปักเข็มหมุดหัวสีเหลืองลงบนแผนที่ ก็เพราะมีรายงานต่างกระแสสอดคล้องต้องกันว่า ภายหลังการลักขโมยหรือปล้นวัวควายแทบทุกคราว ผู้แทนสมาคมองค์การ หรือสหกรณ์ท้องถิ่นบางแห่ง ไปติดต่อกับราษฎรเจ้าของสัตว์พาหนะ รับอาสาติดตามวัวควายที่ถูกลักขโมยหรือถูกปล้น และสามารถนำสัตว์พาหนะเหล่านั้นมาคืนให้เสียด้วย และในที่สุด ก็ถึงคดีดงเย็น ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลพลิกแฟ้มที่วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าอีก เป็นครั้งที่เท่าไหร่ เขาเองก็จำไม่ได้เสียแล้ว แฟ้มนั้นสีน้ำตาลอ่อนเช่นเดียวกับแฟ้มทางราชการทั่วไป ผิดกันก็ตรงที่มีเส้นทึบ สีแดงกว้างครึ่งนิ้วลากทะแยงมุมไขว้กันอยู่บนหน้าปก แสดงว่าเอกสารที่บรรจุอยู่ภายในเป็นเรื่องลับที่สุด จะรู้เห็นได้ก็แต่เฉพาะ ผู้ที่อธิบดีกรมตำรวจ อนุญาตล่วงหน้าไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น เขาเปิดแฟ้มนั้นขึ้น แล้วอ่านเอกสารชุดแรกอย่างลวกๆทีละหน้าทีละหน้า พอถึงข้อสุดท้ายเขาจึงอ่านทีละตัว เหมือนกับพยายามจะท่องขึ้นใจ ข้อหก ความเห็นเจ้าหน้าที่ผู้รายงาน พฤติการของนายกองศิลป์ เท่าที่สืบทราบ และจากคำให้การของผู้ต้องหาและพยาน แสดงว่า นายกองศิลป์เป็นเจ้าหน้าที่ของพรรคคอมมิวนิสต์ ที่ได้รับมอบหมายจากพรรคให้เข้าไปดำเนินการจัดตั้งองค์การบังหน้าขึ้น ในหมู่ชาวนาภาคอีสาน และคัดเลือกผู้ที่นิยมเลื่อมใส เพื่อก่อตั้งขึ้นเป็นขบวนการถืออาวุธ ทำนองเดียวกับขบวนการประเทศลาวหรือเวียดกง อาวุธและเอกสารที่ยึดได้จากผู้ต้องหา แสดงว่า งานของนายกองศิลป์หรือของพรรคคอมมิวนิสต์ ได้บรรลุผลสำเร็จไปแล้ว อย่างน้อยที่สุดขั้นหนึ่ง คือ มีราษฎรที่หลงเชื่อเข้าเป็นพวกของนายกองศิลป์ และได้รับแจกอาวุธมาเพื่อเตรียมทำสงครามแบบกองโจรขึ้นในภาคอีสานแล้ว จำเป็นที่ทางราชการ จะต้องดำเนินมาตรการตอบโต้โดยด่วน ผู้บังคับการปิดแฟ้มนั้นโดยแรง หยิบซองบุหรี่อเมริกันที่วางอยู่บนโต๊ะขึ้นมาถือขางไว้ แล้วก็คิดถึงเหตุการณ์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ได้รับรายงาน ในที่สุด มันก็เป็นไปตามที่เขาคาดคะเนและบั่นกลัวจริงๆคอมมิวนิสต์ไทย ถอยออกจากเมืองหลวง และออกไปตั้งฐานที่มั่นในชนบท ทำนองเดียวกับที่เหมาเจ๋อตุง บรมครูของมัน นำทหารจีนคอมมิวนิสต์จำนวนกว่าแสนคน เดินไกลจากมณฑลเกียงสีเมื่อเดือนตุลาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นระยะทาง แปดพัน ไมล์ และกินเวลาหนึ่งปีเต็ม เพื่อไปตั้งฐานที่มั่นในภาคเหนือของประเทศจีน พันตำรวจเอกผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญที่สุดตำแหน่งหนึ่งในเมืองไทย จุดบุหรี่สูบ เอนหลังพิงพนักเก้าอี้ แล้วมองตรงไปข้างหน้า เขาแลไม่เห็นแผนที่แผ่นนั้น เขาแลไม่เห็นหัวหมุดสีเหลืองหรือสีแดง เขาแลเห็นแต่ปัญหา หากคอมมิวนิสต์ไทย ปฏิบัติตามตำราของเหมาเจ๋อตุง เมืองไทยก็กำลังเผชิญกับอันตรายใหญ่หลวง เขาระลึกได้ชัดเจนถึงข้อเขียนข้อหนึ่งของเหมาเจ๋อตุง ว่า ถ้าปราศจากเสียซึ่งการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธแล้ว ก็จะไม่มีที่สำหรับชนกรรมาชีพ จะไม่มีที่สำหรับประชาชน จะไม่มีที่สำหรับพรรคคอมมิวนิสต์ และจะไม่มีชัยชนะสำหรับการปฏิวัติ ถ้าคอมมิวนิสต์ไทย ถือเอาเหมาเจ๋อตุงเป็นครูคอมมิวนิสต์ คอมมิวนิสต์ไทย ก็ได้คนบ้าสงครามเป็นครู และเมืองไทย จะหนีสงครามพ้นหรือ เขาทบทวนความจำ และความรู้เรื่องเหมาเจ๋อตุงของตนต่อไป แล้วก็รู้สึกขนพองสยองเกล้า เหมือนกับได้เห็นภาพความทารุณหฤโหด ผิดธรรมดามนุษย์ ถ้าคอมมิวนิสต์ไทย ถือเหมาเจ๋อตุงเป็นครู คอมมิวนิสต์ไทย ก็คงจะกำลังทำสงครามเงียบ มิใช่เพื่อยึดครองดินแดน แต่เพื่อยึดครองประชาชน เพราะเหมาเจ๋อตุงมิใช่หรือ ที่เขียนว่า ประชาชนเหมือนหนาม และกองทัพเหมือนปลา เหมาเจ๋อตุงไม่ใช่หรือที่เคยเขียนด้วย ว่าเมื่อระดมกำลังของประชาชนคนสามัญทั่วประเทศได้แล้ว เราจะสร้างทะเลแห่งมนุษยชาติอันไพศาล และเอาศัตรูถ่วงลงในทะเลนั้น และก็เหมาเจ๋อตุงอีกนั่นแหละ ที่เป็นเอกทัคคะในการทำสงครามแบบกองโจร เป็นเจ้าของกลวิธีศัตรูลุก เราถอย ศัตรูหยุดเราก่อกวน ศัตรูเหนื่อยเราโจมตี ศัตรูถอย เราลุกไล่ และก็เหมาเจ๋อตุงไม่ใช่หรือ ที่ได้พิสูจน์ให้ประจักษ์แล้วในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เมื่อจีนคอมมิวนิสต์ยึดครองแผ่นดินจีนได้ทั้งหมด ว่าสมาชิกคอมมิวนิสต์ จำนวนเพียงสิบล้านคน อาจเอาชนะ และควบคุมประชาชนจีนจำนวนหกร้อยล้านคนได้ ผู้บังคับการตำรวจสันติบาล นึกถึงความเห็นของเจ้าหน้าที่ ผู้รายงาน จำเป็นที่ทางราชการจะต้องดำเนินมาตรการตอบโต้โดยด่วน แน่นอน เราจะนั่งงอมืองอตีนอยู่อย่างไรได้ เราต้องตอบโต้ เราต้องสู้ การตอบโต้ การต่อสู้ไม่ใช่ของแปลกหรือใหม่สำหรับคนไทย คนไทยเป็นเชื้อสายนักรบ เรารบกับจีนมาหลายพันปี รบกับพม่ามาหลายร้อยปี และเมื่อว่างศึกภายนอก เราก็รบกันเอง กีฬาประจำชาติสองชนิด คือมวยไทยและกระบี่กระบองนั้น แท้จริงคือยุทธวิธีดั้งเดิมของคนไทย ผู้หญิงไทยเคยตัดผมสั้น และนุ่งผ้าโจงกระเบน ก็เพื่อความคล่องแคล่วในยามสงคราม หมายแต่ที่คนไทยทักถามกันอยู่ทุกวันนี้ว่าไปไหนมา ก็เพราะความล่อนเล่พเนจรในยามสงครามในอดีต เมื่อศึกสงครามยังตกค้างอยู่ในสายเลือดของคนไทยถึงเพียงนี้ จะแปลกอะไรกับการรบ กับการสงครามครั้งใหม่ ไทยต้องรบได้ และไทยต้องสู้ได้ แต่เมื่อนึกถึงเพียงนั้น ผู้บังคับการตำรวจสันติบาล ก็ต้องถอนใจแรงๆอีกครั้งหนึ่ง จริงอยู่ คนไทยเป็นเชื้อสายนักรบ คนไทยเคยแสดงฝีมือในการรบให้ประจักษ์แก่โลกมาแล้ว ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบัน เมื่อพิพาทกับฝรั่งเศสในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คนไทยก็ลุกไล่ฝรั่งเศสแตกหนีไม่เป็นขบวน และชิงดินแดนคืนมาได้ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมื่อญี่ปุ่นเริ่มสงครามมหาเอเชียบุรพา และยาตราทัพเข้าเมืองไทย คนไทยก็ปะทะกับกำลังมหาศาลของญี่ปุ่น และเอาเลือดปูผืนแผ่นดินแทนพรมรับกองทัพญี่ปุ่น ในสมรภูมิเกาหลี ทหารไทยก็รบอย่างกล้าหาญ จนต่างชาติขนานนามพยัคฆ์น้อยให้ แต่สงครามครั้งใหม่นี้ผิดกับคราวก่อนๆคนไทยกี่คนบ้างที่แน่ใจ หรือรู้ตัว ว่ากำลังเผชิญสงครามอยู่ สงครามคราวนี้ไม่มีการประกาศ ไม่มีแนวรบ และแลไม่เห็นตัวข้าศึก นอกจากจะจำเป็นจริงๆ อย่างในเกาหลีแล้ว เหมาเจ๋อตุงคงไม่ส่งทหารจีนคอมมิวนิสต์เข้ามาย่ำยี แต่จะค่อยๆแพร่เชื้อคอมมิวนิสต์ ให้มาระบาดเข้ามาอยู่ในหมู่คนไทย เข้ามาในคนอย่างกองศิลป์ อย่างบุญ และเมื่อโลกคอมมิวนิสต์ขึ้นสมองแล้ว ก็คนไทยนั่นเองแหละ ที่ฆ่าคนไทยด้วยกัน ในสายตาของคนภายนอก หรือแม้แต่ในสายตาของคนไทยที่รู้เท่าไม่ถึงการบางคน สงครามครั้งใหม่นี้อาจจะเป็นเพียงแต่การกบฏ หรือจลาจลภายใน หรือเป็นแต่เพียงอาชญากรรมธรรมดาอย่างหนึ่งเท่านั้น ในตำแหน่งซึ่งต้องรับผิดชอบในความมั่นคงของราชอาณาจักร ผู้บังคับการต้องศึกษาสถานการณ์ภายในประเทศโดยละเอียด และกว้างขวาง เพราะฉะนั้นเขาจึงทราบว่า ถึงแม้นิสัยจิตใจขนบธรรมเนียมของคนไทย จะเป็นปฏิปักษ์ต่อลัทธิคอมมิวนิสต์ แต่ก็มีปรากฏการณ์ในปัจจุบันอยู่หลายอย่าง ที่อาจเป็นคุณแก่คอมมิวนิสต์ และช่วยให้ลัทธิมหาปลัยนี้ขยายตัวในเมืองไทยได้ สิ่งแรกที่สุดที่ผู้บังคับการเป็นห่วงก็คือ ความเป็นอยู่ของกสิกรไทย เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ผู้ใหญ่หลายคนมักจะหัวเราะ และจบการสนทนาลงง่ายๆด้วยประโยค เฮ้ย เมืองไทยไม่เคยมีใครอดตาย เขายอมรับว่า ถ้อยคำนั้นเป็นความจริง แต่ก็เป็นความจริงอีกไม่ใช่หรือ ที่ว่า กสิกรไทย ทุกวันนี้หิวมากขึ้นกว่าสมัยก่อน และไม่ใช่หิวอาหารอย่างเดียว แต่ยังมีอาการหิวทางจิตใจเกิดขึ้นด้วย ความเจริญทางวัตถุในสมัยปัจจุบัน ได้แผ่อิทธิพลออกไป จนกระทั่งใต้หลังคา มีกลิ่นควันไฟของกระท่อมชาวนา ชาวนาสมัยนี้ไม่ต้องการแต่เพียงอาหารวันละสามมื้ออย่างแต่ก่อน แต่ต้องการนาฬิกาข้อมือ ต้องการเครื่องรับส่งวิทยุทรานซิสเตอร์ ต้องการรถจักรยานยนต์ญี่ปุ่น ต้องการพลังงานสำหรับฉุดรหัส และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ กสิกรไทยต้องการความเท่าเทียมกับเพื่อนร่วมชาติในอาชีพอื่นๆ การปฏิวัติทางอุตสาหกรรมซึ่งเกิดขึ้นในยุโรป เมื่อหนึ่งร้อยห้าสิบปีมาแล้วนั้น ในที่สุดได้คืบคลานมาถึงเมืองไทยอย่างเงียบๆและผลของการปฏิวัติ กำลังเกิดขึ้นแล้ว แม้จะด้วยอาการที่ต่างกันก็ตาม ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลรู้สึกหลอนที่ปลายนิ้วซึ่งคีบบุหรี่อยู่ เขาขยี้ก้นบุหรี่ลงกับที่เคีย และมองต่ำลงบนโต๊ะ แต่ก็เช่นเคย เขาแลไม่เห็นวัตถุอื่นใด เขาแลเห็นแต่ปัญหา เมื่อกสิกรเป็นกำลังส่วนใหญ่ของชาติ ก็เป็นธรรมดาอยู่เอง ที่ข้าศึกศัตรู ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหน สารทิศใด จะต้องพยายามยึดเอากสิกรไว้เป็นกำลังของมัน เหมาเจ๋อตุงตระหนักในข้อนี้ดี เพราะฉะนั้นในการทำสงครามเพื่อยึดครองเมืองจีน ทหารจีนคอมมิวนิสต์ จึงได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติตามวินัยอย่างเคร่งครัด ในการติดต่อกับประชาชน นอกจากหลักสามประการซึ่งกำหนดให้ทหารจีนคอมมิวนิสต์ปฏิบัติตามคำสั่งโดยฉับพลัน ห้ามยึดทรัพย์สินของกสิกร และให้นำสิ่งของที่ยึดจากเจ้าของที่ดิน ส่งกองบัญชาการโดยทันที เหมาเจ๋อตุง ยังวางระเบียบง่ายๆไว้ให้ทหารของตนปฏิบัติตาม เพื่อสร้างศรัทธา และเอาชนะใจประชาชน เช่นให้หมวนเสือและคืนเสือให้เจ้าของบ้าน ที่ตนอาศัยนอนให้สุภาพ และช่วยเหลือเมื่อทำได้ ให้คืนสิ่งของที่ขอยืมมาทั้งสิ้น ให้จ่ายเงินสำหรับสิ่งของที่ซื้อ และให้รักษาความสะอาด ข้อหลังนี้เหมาเจ๋อตุงถึงกับกำหนดหมายทีเดียว ว่าในการสร้างส้วมสนามนั้น ให้ทหารกระทำโดยห่างจากบ้านของราษฎร คอมมิวนิสต์พยายามเอาชนะประชาชนด้วยวิธีง่ายๆเช่นนี้ ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลจึงเห็นว่าการต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ก็ควรจะกระทำในสนามเช่นเดียวกัน และด้วยวิธีเดียวกัน นั่นก็คือ ตำรวจทหาร และข้าราชการพลเรือน ต้องวิ่งแข่งกับคอมมิวนิสต์ไปยังประชาชน และรีบช่วงชิงเอาประชาชนมาเสียก่อน และผู้บังคับการเห็นว่าการช่วงชิงยังไม่จำเป็นต้องกระทำด้วยการลงทุนมโหฬาร เพื่อการพัฒนาถนนหนทาง ไฟฟ้าและน้ำประปานั้น ประชาชนคอยได้และคอยมานานแล้ว แต่สิ่งที่คอยไม่ได้และต้องการเดี๋ยวนี้คือหนามใจ นั่นแหละที่เขาเห็นว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ในฐานะที่เป็นผู้บังคับการตำรวจสันติบาล เป็นผู้ที่ต้องรับฟังคำร้องทุกข์ของประชาชนทั่วประเทศ เขาได้ยินและได้อ่านอยู่เกือบไม่เว้นวัน ถึงเรื่องความไม่เป็นมิตร การรังแกข่มเหง ตลอดจนการบังคับเรียกเอาเงินทองหรือทรัพย์สินอย่างอื่น ที่ข้าราชการบางคนกระทำกับราษฎร แน่นอนที่สุด เมื่อสืบสวนสอบสวนทราบว่าเป็นความจริง เขารายงานให้อธิบดีทราบ เป็นเหตุให้คนหลายคนถูกปลด หรือไล่ออกจากราชการหรือติดคุกไปแล้ว แต่กรณีเช่นนั้นก็ดูจะเกิดตามมาเรื่อยๆเหมือนไม่รู้สิ้นสุด ก็ถ้ายังไม่มีความเป็นมิตร การรังแกข่มเหงราษฎรอยู่เช่นนั้น ก็แปลว่า โอกาสที่คอมมิวนิสต์จะดึงเอาประชาชนไปเป็นกำลังของมัน ยังมีอยู่ และเราจะหนีสงคราม ที่ไม่มีแนว และแลไม่เห็นตัวข้าศึกผลหรือ ในหน้าที่ โดยเฉพาะของเขา การช่วงชิงประชาชนเป็นเรื่องใหญ่เกินไป เขาเพียงแต่ได้รับมอบหมายให้สืบสวน และทำลายพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเท่านั้น นี่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่งานง่าย ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมา พรรคคอมมิวนิสต์หายลงไปอยู่ใต้ดิน และระวังตัวแจ พวกนี้เป็นสานุศิษย์ของเลนินและเหมาเจ๋อตุง ได้รับการอบรมให้รู้จัก รักษาความลับของพรรคอย่างเคร่งครัด เช่นเดียวกับสมาชิกพรรคบอลเซวิต และพรรคคอมมิวนิสต์จีน แต่ละคนจะรู้แต่เฉพาะงานส่วนที่เป็นของตนเท่านั้น และถึงแม้เพื่อนร่วมงาน ก็จะรู้จักแต่ในชื่อปลอม ชื่อจริงนามสกุลจริง ตลอดความเป็นมานั้นไม่มีผู้ใดทราบ และถ้าเผอิญทราบก็ไม่มีใครกล้าเปิดเผย เพราะพรรควางโทษหมายถึงตาย การที่เข้าไปถึงวงในหรือต้นตอของคอมมิวนิสต์นั้น ผู้บังคับการรู้จากตำราและจากประสบการณ์ว่า มีอยู่ทางเดียว นั่นคือทำลายมันจากภายในด้วยอาวุธของมันเอง คือด้วยการคิดคดทรยศ เขาจะต้องใช้สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์นั่นแหละ เป็นผู้ทำลายพรรคคอมมิวนิสต์ ถ้าหากหาสมาชิกพรรคนั้นไม่ได้ ก็สร้างมันขึ้นมาสักคนหนึ่งด้วยคนของเขาเอง ขณะที่เขากำลังเป็นต่อ ตำรวจเพิ่งจะจับตัวนายบุญ สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์คนหนึ่งได้ เขาจะเริ่มต้นที่นายบุญนี่แหละ ใช้นายบุญเป็นบันไดที่จะก้าวเข้าไปในพรรค ก้าวเข้าไปให้ถึงคณะกรรมการตำบล คณะกรรมการอำเภอ คณะกรรมการจังหวัด คณะกรรมการภาค และคณะกรรมการกลาง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แรงและฉับพลันจนเขาสะดุ้ง และตื่นจากความคิดคำนึงอย่างกระทันหัน เขายกหูฟังขึ้น แล้วบอกชื่อตนเองลงในกระบอกพูด เสียงที่ตอบมา ทำลายความหวังเมื่อก่อนหน้านั้นของเขาโดยสิ้นเชิง คณะรัฐมนตรี ลงมติให้ท่านนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจตามมาตรา สิบเจ็ด ประหารชีวิตนายบุญ จบตอนที่สี่เลยนะครับ โปรดติดตามและฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามและฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ